ห้ามเจ้านายเสด็จไปเมืองสุพรรณบุรี ความเชื่อสมัยรัชกาลที่ 5 นี้มีที่มาจากไหน ภาพ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพคราวเสด็จตรวจราชการเมืองนครพนม พ.ศ. 2449 เมืองสุพรรณบุรีเป็นเมืองหนึ่งที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ แต่ทำไมในอดีตสืบมาจนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ถึงมีความเชื่อว่าห้ามเจ้านายเสด็จไปเมืองสุพรรณบุรี ความเชื่อสมัยรัชกาลที่ 5 นี้มีที่มาจากไหน ความเชื่อสมัยรัชกาลที่ 5 ที่ห้ามเจ้านายเสด็จไปเมืองสุพรรณบุรี สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมดำรงราชานุภาพทรงเล่าถึงเรื่องนี้ว่าเมื่อครั้งทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ต้องเสด็จไปตรวจความเรียบร้อยยังหัวเมืองต่างๆ ภาพ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเมื่อคราวเสด็จตรวจราชการเมืองอุบลราชธานี ใน พ.ศ. 2435 เมื่อเสด็จตรวจเมืองพิษณุโลกสวรรคโลกสุโขทัยเมืองตากแล้วเสด็จกลับทางเมืองกำแพงเพชร ทรงแวะพักที่เมืองอ่างทอง2 วันทรงรับสั่งให้เจ้าเมืองและกรมการเมืองเตรียมหาม้าไว้เป็นพาหนะ และหาคนหาบหามสิ่งของสัมภาระต่างๆ เพื่อเดินทางบกไปยังเมืองสุพรรณบุรี แต่พระยาอินทรวิชิตเจ้าเมืองอ่างทองซึ่งสนิทสนมคุ้นเคยกับกรมดำรงพยายามขัดขวางไม่ให้เสด็จอ้างว่าการเดินทางจากเมืองอ่างทองไปเมืองสุพรรณบุรีนั้นลำบาก ไม่มีที่พักแรมท้องทุ่งบางแห่งที่ต้องผ่านก็แห้งแล้งร้อนจัด ส่วนบางแห่งก็มีโคลนเฉอะแฉะ ทว่ากรมดำรงไม่ทรงเลิกล้มความตั้งใจ เพราะทรงผ่านความยากลำบากในการเดินทางตรวจหัวเมืองมามาก กระทั่งพระยาอินทรวิชิตสารภาพว่าที่พยายามขัดขวางไม่ให้กรมดำรงเสด็จเมืองสุพรรณบุรี เพราะเกรงจะมีอันตรายเนื่องจากคติความเชื่อว่าห้ามเจ้านายเสด็จไปเมืองสุพรรณบุรี ภาพ ผู้หญิงชาวแสก พูดภาษาตระกูลมอญเขมร เมืองนครพนมกำลังเล่นรำกระทบไม้ในพิธีถวายต้อนรับสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพคราวเสด็จตรวจราชการมณฑลอีสาน พ.ศ. 2449 เมื่อกรมดำรงทรงซักถามถึงสาเหตุ เจ้าเมืองอ่างทองก็ไม่สามารถทูลตอบได้ เป็นแต่เพียงทูลว่าเป็นความเชื่อที่สืบมาแต่โบราณ เพราะเทพารักษ์หลักเมืองสุพรรณไม่ชอบเจ้านาย กรมดำรงจึงทรงอธิบายไปว่า ฉันคิดว่าเทพารักษ์ที่มีฤทธิเดชถึงสามารถจะให้ร้ายดีแก่ผู้อื่นได้ จะต้องได้สร้างบารมีมาแต่ชาติปางก่อน ผลบุญจึงบันดาลให้มาเป็นเทพารักษ์ศักดิ์สิทธิ์ถึงปานนั้น ก็การสร้างบารมีนั้นจำต้องประกอบด้วยศีลธรรมความดี ถ้าปราศจากศีลธรรมก็หาอาจจะเป็นเทพารักษ์ศักดิ์สิทธิ์ได้ไม่ เพราะฉะนั้นฉันเห็นว่าเทพารักษ์หลักเมืองสุพรรณบุรีคงอยู่ในศีลธรรม รู้ว่าฉันไปเมืองสุพรรณบุรีเพื่อจะทำนุบำรุงบ้านเมืองให้ราษฎรอยู่เย็นเป็นสุขยิ่งขึ้นกว่าแต่ก่อน คงจะกลับยินดีอนุโมทนาด้วยเสียอีก ในที่สุดกรมดำรงก็เสด็จยังเมืองสุพรรณบุรีจนได้ แม้ระหว่างทางจะเจอสภาพภูมิประเทศที่เป็นอุปสรรคต่อการเดินทางดังที่พระยาอินทรวิชิตทูลไว้ก็ตาม ที่เมืองสุพรรณบุรีกรมดำรงทรงพบเรื่องแปลกๆเรื่องหนึ่งคือพระยาสุนทรสงครามเจ้าเมืองสุพรรณบุรีเก็บทรัพย์สมบัติออกจากเมืองสุพรรณบุรีไปก่อนจะเสด็จถึง กรมดำรงทรงทราบสาเหตุต่อมาว่าเป็นเพราะพระยาสุนทรสงครามประพฤติผิดคิดมิชอบด้วยการรีดไถ กดขี่ฉ้อราษฎร์บังหลวงทำความเดือดร้อนให้ราษฎรจนราษฎรหลายรายทนไม่ไหวต้องยื่นเรื่องกล่าวโทษ เป็นอันว่ากรมดำรงทรงทำลายความเชื่อนี้อย่างราบคาบ เพราะหลังจากเสด็จเยือนเมืองสุพรรณบุรีแล้ว ก็ยังทรงปลอดภัยดีไม่มีอันตรายเกิดขึ้น ทั้งต่อมาเมื่อกรมดำรงกราบบังคมทูลเชิญรัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสเมืองสุพรรณบุรีพระองค์ก็ทรงตอบรับโดยที่พระองค์ก็ทรงทราบถึงความเชื่อนั้นด้วย